สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 29 เมษายนนะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับโค้งสุดท้ายค่ะแอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆเอามาให้ผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ เรามาดูกันค่ะเริ่มต้นที่คุณสุรินดานะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย2ตัวบนงวดประจำวันที่2พฤษภาคมซึ่งก็มีตัวเลขคือ 02 04 46 และ 47 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย3ตัวค่ะซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ 102 104 146 147 302 304 346 347 502 504 546 547 047 046 002 004 022 044 046 และ 047 นะคะถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูค่ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่เชฟต้นคนเชียงใหม่นะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย3ตัวบนคือ 403 407 401 และ 402 นะคะต่อด้วยเลขท้าย2ตัวบนค่ะมี 03 07 01 02 และ 04 ค่ะต่อด้วยเลขท้าย2ตัวล่างค่ะมี 63 62 69 64 และ 61 นะคะถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ ไปต่อกันที่คุณสุรินดานะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่2พฤษภาคมซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 58 85 53 35 51 15 62 63 และ 66 นะคะ ถ้าชอบสนใจก็แคปเอาไว้ดูนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่แอดมินโยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวบนนะคะงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งก็ให้วิ่งหลักบนคือ 4 กับ 0 นะคะ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวก็มี 640 670 740 และ 647 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวบนค่ะ มี 40 46 47 06 และ 07 ค่ะ ส่วนตัวกันก็คือ 67 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างค่ะ มี 81 91 89 ส่วนตัวกันก็คือ 84 และ 94 ค่ะ ไปต่อกันที่แอดมุกนะคะ ซึ่งย้อนหลังไป 2 งวด งวดวันที่ 1 เมษายนก็ให้เข้านะคะ หลัก 5 5005 ค่ะ มาต่อกันด้วยที่งวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะ 56 กับ 87 นะคะท่านผู้ชม เรามาดูงวดวันที่ 2 พฤษภาคมกันค่ะ ซึ่งก็ได้ให้มา 3 หลักด้วยกันนะคะ เรามาดูหลักศูนย์กันค่ะ มี 02 04 08 และ 09 นะคะ ต่อด้วยหลัก 5 ค่ะ มี 52 54 58 และ 59 นะคะ ต่อด้วยหลัก 8 ค่ะ มี 80 84 88 และ 89 นะคะ ท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางต่อไปค่ะ เพราะว่าก็ให้เข้ามา 2 งวดติดแล้วนะคะ ไปต่อกันที่อาจารย์อนาวิโลนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ 910 065 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะ 19 10 65 51 และ 52 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างค่ะ คือ 71 74 และ 75 นะคะ ไปต่อกันที่คุณวิเชียนนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งบนหลัก 0 กับหลัก 5 นะคะ วิ่งล่างหลัก 3 กับหลัก 9 ค่ะ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวบนก็มี 959 950 955 949 945 940 059 055 854 855 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวบนค่ะ 55 50 59 45 40 49 และ 09 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างค่ะ มี 13 63 83 91 96 18 68 และ 16 นะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่ทำเครื่องหมายดอกจันเอาไว้นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แอดกลมค่ะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งบนหลัก 4 กับหลัก 5 ค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 42 41 40 52 51 และ 50 วิ่งล่างหลัก 1 กับหลัก 9 นะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 15 18 16 19 69 และ 79 นะคะ ไปอัปเดตต่อที่ชุดสุดท้ายนะคะ นางฟ้านำโชคค่ะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ 01 05 09 21 25 29 41 45 49 61 65 69 81 85 89 และ 39 นะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่วงกลมเอาไว้นะคะ ซึ่งก็มี 01 05 09 และ 81 นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ